มาเรามารีวิวแก้วกาแฟนะครับ ที่เราซื้อกินนะครับยี่ห้ออะไรนี้อันนี้ของคาราบาวแดง เอ่อของคาราบาวจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่าเราเพิ่งซื้อกินอันนี้อเมซอนกินเยอะที่สุดเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้กินอเมซอนแล้วนะครับเพราะว่าอเมซอนมันเป็นแก้ว ที่สะสมไม่ได้แต่ก่อนแก้วแบบนี้เราจะสะสมอเมซอนนะครับกินบ่อยที่สุด กินครั้งแรกอเมซอนนะครับกาแฟอเมซอนกินครั้งแรกก็คือ อาร์ เอส เย็นนะครับหลังจากนั้นก็จะกิน เป็น อ่า อเมริกาโน่ครับอเมริกาโน่ ครับอเมริกาโน่ครับแก้วอเมซอนที่เยอะที่สุดแต่ยังจะไม่กินอเมซอนแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่มีแก้วสะสมก็เลยไม่กิน กินแก้วมันไม่ได้สวยแบบนี้ ก็จะมากินอัลคาเฟ่ครับอัลคาเฟ่ถูกถูกด้วย กินแก้วเล็กนะครับอัลคาเฟ่แล้วก็แก้วใหญ่ครับอัลคาเฟ่ แล้วก็ดอยช้าง ครับดอยช้างก็กินแต่ดอยช้างหาซื้อยากครับก็เลยไม่ค่อยได้กิน บ่อยนักนะครับ คาราบาวก็ กินประปรายนะครับ อันนี้อเมซอนแก้วเล็กอันพวกนี้น่าจะเป็นสตรอเบอรี่สมูทตี้นะครับ มาดูสิครับว่าแก้วที่เรากินนั้นเราสะสมไว้เยอะขนาดไหน ตั้งแต่ที่เรากินอเมซอนมานะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้กินอเมซอนครับ เพราะแก้วมันสะสมไม่ได้ เราจะอุดหนุนของ กาแฟ อะไรนะ เขาเรียกว่า ออคาเฟ่ครับออคาเฟ่ ครับอันนี้ไม่ได้กินแค่ เดือนสองเดือนนะครับกินสามสี่ปีห้าปีสิบปี สะสมแก้วมาเรื่อยๆตั้งแต่เกิดโควิดอเมซอนก็เลยเปลี่ยนแก้วครับ เราก็เลยไม่ได้กิน ครับ เราจะหันมากินเอาคาเฟ่ ครับดูสูงมากเลย ครับ ชอบ ชอบอันนี้เฉพาะอเมซอนนะครับ เอาไปขายเป็นพลาสติกเราก็จะได้โลเท่าไหร่เนี่ย แต่จะไม่ขายครับเราจะ มันจะสะสมไว้ครับสะสมไว้ นี่ นี่ครับโอ้โห สูงมากเลย เห็นไหมครับ ยิ่งต่อยิ่งสูง นี่ครับสาวกอเมซอน นี่มาต่อได้เรื่อยๆนะครับ นี่ เห็นครับ สาวกอเมซอนไม่ควรพลาด สุดยอดจริง ออกดีกว่าเดี๋ยวมันจะล้ม ตั้งแถวใหม่ เอ้ยชุบอืม ชุบอ่า เดี๋ยวนี้แก้วอเมซอนเราไม่ได้สะสมแล้ว ส่วนมากก็กินเดินทางก็กาแฟสดของออคาเฟ่ครับนี่ครับออคาเฟ่ คาเฟ่ซันเนี่ย นี่คือออคาเฟ่กำลังเริ่มต้นครับ ครับเริ่มต้น
แดน แซ่บ ยุ